ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะเราดำเนินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น จงพึ่งพาในเราเมื่อเจ้าออกเดินด้วยความเชื่อ เราจะสำแดงให้เจ้าเห็นถึงสิ่งที่เราสามารถทำได้ในชีวิตของเจ้า หากเจ้าไม่เคยพบเจอกับความยากลำบากหรืออันตรายในชีวิต เจ้าก็จะไม่มีวันได้สัมผัสความตื่นเต้น และความยิ่งใหญ่ของการงานของเราที่กระทำผ่านเจ้า เมื่อเรามอบพระวิญญาณของเราให้แก่เจ้า เราก็ได้เสริมกำลังให้เจ้าสามารถใช้ชีวิตในแบบที่มากเกินกว่าที่เจ้าจะทำได้ตามความสามารถและกำลังของเจ้าเอง นี่คือเหตุผลที่เจ้าไม่ควรเอาความท้าทายต่างๆมาเปรียบเทียบกับกำลังของตัวเอง เพราะทุกสิ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังความเข้มแข็งของเจ้า แต่ขึ้นอยู่กับฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่อันไร้ขีดจำกัดของเรา ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าเดินไปด้วยกันกับเราอย่างใกล้ชิด เจ้าก็จะสามารถทำให้วัตถุประสงค์ของเราสำเร็จได้ด้วยกำลังและความเข้มแข็งจากเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
จงสรรเสริญ มาเถิดคริสเตียนมารวมร้องอาเมน เปล่งเสียงด้วยใจเปรมปรี